วัดเลยนะครับ คันเล็กๆก็จะมันหน่อย นี่ครับ หมากอ รอวันหลัง นี่เงียบบ่นว่าเงียบก็จัดให้เลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่บ่อประจำนะครับบ่อประจำบ่อซ้อมมือนะเป็นบ่อปลาช่อนนะครับ เป็นบ่อปลาช่อนถ้าเราไม่มีหมายไหนไปนะครับก็ จะมาบ่อนี้ประจำนะครับ ปลาช่อนตกเล่นมาซ้อมมือกันแต่วันนี้จะใช้เป็น คันเล็กๆนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นหน่อยหนึ่ง เพื่อความมันหน่อย คันนี้จะเป็น 4-10 ครับ แล้วก็สายตัวนี้จะเป็น 0.8 นะครับ ตะกั่วตัวนี้จะใช้เป็น 3.5 กรัมนะครับแล้วก็ตะขอเบอร์1นะครับเบอร์1นะเหยื่อ ตัวนี้ที่ใช้ จะใช้เป็นเหยื่อไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลาย เหมือนปลาอะไร เหมือนปลาอะไรเหมือน ปลาเท้าหรือเปล่า นี่ครับจะเป็นเหยื่อเล็กๆนะเดี๋ยวลองดูครับ ใช้คันเล็กๆดูครับ เพิ่มอรรถรสหน่อย กัดนะครับวันนี้กัดแล้วนะ กัดแล้วนะกัดแล้วนะฟองแตกนะครับ
I believe I can fly.
โดดเลย โดดเลยโดดเป็นแซลมอนเลยนะแล้วก็โดดขึ้นฝั่งอีกหลุด เบรกหวานไว้ด้วยเปล่า เพิ่มเบรกนิดนึงครับ หลุด ใช่ไหมใช่ไหม ใช่นะครับใช่นะแต่ไม่รู้จะกัดอยู่หรือเปล่าตรงนี้ อยู่นะครับอยู่นะ นี่ครับนี่ครับคันเล็กๆนะคันเล็กๆก็จะมัน คันเล็กๆก็จะมันหน่อย กระโดดหลุดอีกแล้ว What the fucker สายหวานก็อย่างนี้แหละนะสายหวานนะ กัดกระชากไปเลยโถย อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ปึ๊บ เคล หลุดไปสองนะครับ ปลามันหลบร้อนนะครับ หลบร้อนมาเข้าริมหญ้านะ โอเค ก็ปล่อยอยู่แล้วแหละเอาจะไปเองเหรอเอาไปเอง เห็นไหม กัดนะกัดนะเอาวิ่งครับวิ่ง ใช่ไหมใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวสอนจากต่อคลิปที่แล้วเลยครับ spinning นะ ถ้ารถสายทันก็ลดคันนะครับลดคันก่อนนะแต่ถ้ามันจะวิ่งก็ค่อยเปิด ตอนนี้ โอ้ยเข้าป่า ไม่น่าสอนเขาเลยนะ ฮึ แหมกัดอย่างดีจะสอนก็ยังดีอ่ะ โธ่ชีวิต มากัดอีกแล้ว เอาวัดเลยนะครับ ปลาหายไปแล้ว ปลาหายไปแล้ว เฮ้ยโดนโทษลูกโทษ เราไม่ส่งนะครับเดี๋ยวส่งนานเนี่ยมันพาเข้าหญ้ามันตัวตะกี้อีกนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์หลุดก็จะเยอะนะครับ โอเคครับไป หาคันเล็กๆมาเล่นก็ ฟิลมันก็สนุกไปอีกแบบนะครับ มันก็เพลินๆเนาะ ฟองแตกนะครับ น่าจะกัดเราไม่โดนนะ ซ้ำไปใหม่ครับ ตีเบียด ตีเบียดอีกนิดหนึ่ง โอเค กัดหนันจริงด้วยครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ มันกัดแล้วทีหนึ่งนะ มันกัดแล้วทีหนึ่งไม่โดนนะครับ เวทสี่ทำไมไม่ดิ้นเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมมันพันอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อตะกี้น่าจะเป็นสายเก่า ของคนอื่นนะครับตะกี้เห็นสายมันพันรอบเลย พันรอบเลย ตกใจนึกว่ามันกินยังไง โอเค เอา จะไปเองแก เอาไป เดี๋ยวเราเดินไปท้ายบ่อครับตรงนี้มันเริ่มห่างตัวแล้ว เท็กซัสเริ่มเงียบนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นปลายางดีกว่ามาก็ปลายางนะครับ หัวจิก นี่ครับหมากอ รอวันหลัง ครับ โอเค ไปอุ๊ยไป ฉีกเหรอ ฉีกนะ โอ้โห ฉีกเลย น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ตกคันถ้าเป็นคัน2ท่อนนะครับ พยายามเช็คข้อต่อมันด้วยนะครับ <coughs> ตีไปตีมาแล้วก็ปลายก็พุ่งไปด้วย นี่ครับ โอ้ยเต็มคำเลยคันนี้ ยางขาดไปแล้วร้อยเลย เดี๋ยวดูแป๊บเดียว ไป ใบยางขาดแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวกัน ขาดเลย เริ่มเงียบแล้วนะครับเงียบมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่กัดไม่ได้เลย มีกัดบ้างอยู่ครับแต่ไม่โดนแต่ว่าเงียบเลย ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่เงียบบ่นว่าเงียบก็จัดให้เลย บ่นว่าเงียบก็จัดให้เลย
ตรงนี้มันหมาเนี่ย
หยุดเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะ ชาวพยางไปไม่ได้นะ โอเคไปลงไป เอาไปเองเลย ไปยังดูนะ บ่นว่าเงียบมันก็จัดให้เลย ทริปนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้ครับปลาเริ่มห่างแล้วนะครับเริ่มห่างไม่ค่อยกัดแล้วนะครับประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง40 นาทีได้แล้วนะครับไม่มีตัวเข้ามากัดเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทริปหน้าถ้าไม่พลาดนะครับน่าจะได้ไป ตก ปลาช่อนคลองนะครับธรรมชาติให้ดูกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ยังวนเวียนเข้าแต่บ่ออยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ